นะครับก็เล่าที่มาที่ไปของมันซะก่อน นะ AK47 เนี่ยเป็นปืนเล็กยาวจู่โจมสัญชาติรัสเซียนะ ขนาดกระสุนของเขาจริงๆแล้วก็คือ 7.62 คูณ 39 หน้าตัด 7.62 นะก็ความยาว 39 มิลลิเมตรนะเริ่มผลิตเมื่อปีคริสต์ศักราช 1949 AK47 เป็นที่รู้จักกันอย่างเป็นทางการว่า อัปโตแม็ก คาลาสนิคอฟนะทำงานด้วยระบบแรงดันแก๊สหรือ gas operated นะที่ถูกพัฒนาขึ้นในสหภาพโซเวียตโดยนายมิคาอิล คาลาสนิคอฟเป็นอาวุธปืน รุ่นต้นกำเนิดของไรเฟิลจู่โจม ตระกูลคาลานิสคอฟหรือ AK ส่วนเลขท้าย 47 หมายถึง ปืนที่สร้างนะรุ่นนี้และเข้าประจำในปี 2000 โทษครับ 1917 และเข้าประจำการกองทัพ รัสเซียในปี 1949 จำนวนการผลิต ประมาณ 75 ล้านกระบอกนะและอาวุธในตระกูลคาลาชนิคอฟ ประมาณ 100 ล้านกระบอกนะในไทยเคยเห็น เมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อนนะครับนะร้านปืนเคยโพสต์ขายอยู่ ยิงได้ทีละนัดราคาตอนนั้นอยู่ประมาณ 90,000 เศษ นะตอนนี้หากยังมีจำหน่ายอยู่ก็คงราคาก็คงจะ เลย หลักแสนไปไกลแล้วนะครับแต่กระสุนปืนเนี่ย นะถ้าเป็นกระสุนพาณิชย์เนี่ยค่อนข้างจะหายากนะผมว่านะครับ Chiappa Firearms นะครับ ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2501 นะ ในเมืองเบสชานะ ที่เป็นพื้นที่ ที่ผลิตอาวุธปืนมาหลายศตวรรษ นะผลิตอาวุธปืนพกและปืนไรเฟิล ที่หลากหลายและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นะไม่ว่าจะเป็นปืนพกและปืนบรรจุปากกระบอก นะอันนี้ถ้าดูตามเว็บไซต์ของเขาจะเป็นปืนแก๊ปนะครับปืนแก๊ปย้อนยุค ไรเฟิลล่าสัตว์แบบคานเบี่ยงปืนพกและปืนไรเฟิล ขนาด.17และ.22ปืนพกและปืนลูกโม่สำหรับเล่นกีฬาป้องกันตัว และบริษัทในเครือเช่น Chiappa Firearms SRL เป็นผู้ผลิตอาวุธปืนเพื่อการป้องกันตัวสำหรับกิจกรรมกีฬาและการจำลองอาวุธปืนในประวัติศาสตร์ เช่นปืนยกยุทธคาวบอยอาวุธปืนในสงครามโลกและอาวุธปืนในกองทัพเช่น AR-15 และ AK อย่าง Chiappa RAK-22 กระบอกนี้นะใครที่อยาก ทราบว่า Chiappa ผลิตปืนอะไรบ้างก็เข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับมีปืนให้ท่านดูได้มากมายนะ ทีนี้ก็มาดูนะครับวัสดุ ของปืนเชปป้านี่เป็นอะไรบ้างนะ ทำมาจากที่เห็นนี่ก็คือไม้และเหล็ก นะครับ ก็จับปืนนะครับ ได้ไฟก่อน นะเริ่มจากลำกล้อง ลำกล้องนี่จะมี โครงศูนย์หน้าแล้วก็มียอดศูนย์หน้าอยู่ นะครับตรงนี้ นะครับยอดศูนย์หน้าอันนี้มันไม่มี ประแจสำหรับปรับได้นะแต่ผมคิดว่าผมมีตอสอยู่แล้วผมสามารถใช้ ประแจของตอสปรับได้ นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นแส้ทำความสะอาด แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าตรงนี้มันตอกหมุดหมดแล้วครับนี่ นะครับถัดลำกล้องมานะครับลำกล้องนี้เขาจะมี ตัวหนังสือนี่เขาเขียนไว้อยู่นะครับเล็กๆนะครับ นะ เป็นยังไง.22 LR นะครับตรงนี้นะครับ ทราบอะไรเห็นหรือเปล่านะครับนะ เป็นอยู่ตรงนี้.22 LR นะครับแสงอาจจะไม่พอนะแล้วก็ตัวหนังสือมันค่อนข้างจะเลือนหนึ่ง ลำกล้องนี้มันยาว17นะ 17.25 นิ้ว ผมก็แปลกใจว่าคู่มือทำไมเขาระบุว่า 11.32 นิ้ว แต่ในเว็บไซต์กับที่ผมวัดดูนะครับมันก็จะอยู่ประมาณ 17นะผมวัด 17นะในเว็บไซต์ของเขาบอกว่ายาวอยู่ 17.25 นิ้วนะ ถัดมาก็เป็นนี่ตรงนี้เป็นระบบแก๊สเป็นท่อแก๊สเป็น ท่อระบายแก๊สตรงนี้มันเป็น ทำแบบ ทำหลอกไว้เฉยๆนะครับก็คือมัน ไม่ได้ใช้ระบบแก๊สมันเป็นระบบ blowback นะครับนะแล้วก็ ตรงนี้มันจะเป็น หมุดนะอันนี้ก็กลมนะครับ แต่ว่าการเข้าไม้นะ ประกับข้างบนนี่สวยมากนะครับ นะมี ข้างล่างมีนิดหน่อยนะครับการเข้าไม้ถือว่าเนียนดี สวยนะครับนะ จากนั้นก็มาก็จะเป็น ศูนย์หลังนะครับศูนย์หลังตัวนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นแบบไซก้าที่ผมมีมันสามารถโยกตัวนี้ขึ้นสุดแล้วก็ ดึงท่อระบายแก๊สตัวนี้ออกได้นะครับแต่อันนี้มันไม่มีนะครับก็ทำหลอกไว้เฉยๆนะครับศูนย์หน้านี้ก็ปรับระยะได้ตั้งแต่1ถึง4ผมเข้าใจว่าในเป็นหลานะครับ10หลาแล้วก็ถึง40หลา นะครับก็ทำด้วยโลหะหมดแล้วครับตรงนี้ นะครับอันนี้ก็ยังเป็นโลหะเลยครับนี่ อันนี้เป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กดูติดหมดนะครับ ถือว่าวัสดุนี้คงทนมากนะครับนะเพราะทำด้วยเหล็ก นะครับจากนั้นนะโครงปืนส่วนบนนะครับ ก็จะเป็นฝาครอบ ฝาครอบตรงนี้ก็ทำเขาเรียกว่าเหล็กปั๊มขึ้นรูปนะครับ นะครับ ตรงนี้ ถ้าเป็นของไซก้านี่มันจะเป็นลักษณะแบบ ยกนะครับ มันจะเป็นหมุดตรงนี้ก็ยกขึ้น แต่อันนี้ เป็นไม่มีตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกก็อยู่ นี่ครับตรงนี้อย่างเดียวนะครับ คือขาไอ้แกนสปริงนะครับ ที่มันเป็น ชิ้นส่วนเดียวกับสปริงนะครับ แกนสปริงนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ คันลังตรงนี้นะครับ ก็ทำด้วยโลหะหมดครับนี่ ขาจับคันลังเนี่ยนะครับนะทำด้วยโลหะ เหล็กนั่นแหละครับนะ ก็ เปิดฝาครอบตรงนี้นะครับโดยการกดดันตรงนี้เข้าไป ถ้าก็ดันขึ้นตรงๆนะครับ ก็ขึ้นแล้ว นะครับ ตรงนี้นี่ นะจริงๆแล้วปืนกระบอกนี้เป็นปืนทะเบียนปี 62 นะครับ เข้ามาเมืองไทยเมื่อปี 62 นะ ก็ถือว่าเป็นปืนที่มีอายุอยู่ในเมืองไทยประมาณ 6 ปีแล้ว ก็ นะครับ ผมคิดว่าถ้าหากว่าใครมีอาวุธปืนดูทะเบียนด้วยนะครับ แล้วก็เปิดทำความสะอาดบ้างนะตรงนี้ก็ <laughs> จริงๆแล้วก็ยังมีสนิมอยู่ นะแต่ว่ามัน ไม่ถึงกับเป็นสนิมขุมตรงนี้มันเหมือนเหล็กหล่อผมว่านะ นี่นะลักษณะนี้ นะครับ เวลาถอดทำความสะอาดก็ดึงออกมานะครับ ก็มีแค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดลั่นไก นะแล้วก็อันนี้ก็เป็น อันนี้กด ให้เขาเรียกอะไรนกนะครับนก แล้วก็เลื่อน ลูกเลื่อนตรงนี้มานะครับแค่นี้เองนะครับ ก็ใส่ก็กลับเข้าไปนะครับ ก็เอาตรงนี้เข้าใส่คืน กับเวลาประกอบกับเนี่ยมันจะมี ตรงนี้มันก็จะมีไอ้ ร่องอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ เห็นหรือเปล่านะครับ มันจะมีร่องอยู่หน่อยหนึ่ง ก็คือไม่มีตัวยึดครับ นอกจากร่องตรงนี้ เข้าไปลึกๆ เอาตรงร่องตรงนี้ก่อน นะครับครอบเข้าไปตรงๆเนี่ยครับไม่มี นี่ดันลักษณะนี้ ถ้ามันเข้าที่ไม่เข้าลักษณะนี้นะครับนะ แล้วก็กดลงไป กดลงไปมันก็จะล็อกกับตรงนี้พอดีนะครับ จริงๆแล้วถ้าหากเป็นฝาครอบของไซก้ามันจะเป็นมีรางพิคาทินี่อยู่นะครับ มีหมุดยึดอยู่2ตัว นะครับ ติดกล้องได้ แต่อันนี้ จะติดกล้องแบบด้านข้างก็ไม่ได้เพราะไม่มีตัวยึดนะครับ ตรงนี้ไม่มีตัวยึด นะครับ จริงๆแล้วไอ้ประเทศไทยเคยนำเข้ามาร้านอาวุธปืนประเทศไทยเคยนำเข้ามานะก็ประมาณทศวรรษที่ 2550 นะครับมีการทดสอบปืน เยอรมันคือ GSG คาลานิสคอฟเนี่ยคาลานิคอฟนี่แหละนะครับนะอันนั้นเป็นของเยอรมันแล้วเขาก็จะมี ไอ้ตรงนี้ยึดไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นของ เชียป้าไม่มีนะครับตรงนี้เป็นเหล็กหมดนะ โอ้สมัยเหล็กดูติดมาก คือสะใจอย่างเดียวก็คือโครงมันเป็นเหล็ก ถ้าเป็นของ GSG นั่นโครงเป็นอลอย นะโครงเป็นอลอยอันนี้เป็นเหล็กนะครับ ปั๊มขึ้นรูปนะครับ แล้วก็ นะถัดจากมานะครับนะ ก็ดูที่พานท้ายนะครับ พานท้ายในตรงนี้สวยมากนะครับเพราะว่าเป็นใจไม้พอดี นะก็ลายถือว่าสวยแล้วก็การเข้าไม้ นะละเอียดมากนะครับคลิปนะครับ นะครับหูกระวินล่างนะหูกระวินล่าง จากนั้นก็เป็น พานท้ายมีแผ่นรองพานท้ายเป็นเหล็ก นะน็อตยึด2ตัวนะครับถ้าเป็น เชียป้าคาบินนี้มีน็อตยึดตัวเดียวตรงกลางนะครับอันนี้มี2ตัว นะ โครงปืน ทางด้านขวานี่ไม่มีตัวอักษรนะครับดู โครงปืนทางด้านซ้ายโครงปืนทางด้านซ้ายจะมีตัวอักษรไว้ นะครับว่า RAK 22นะไรเฟิล เชียป้า firearm แล้วก็ระบุขนาดกระสุน.22 LR อิตาลีนะครับ ที่เหลือก็เป็นเลขอาวุธปืนแล้วก็ไม่มีอย่างอื่นอีก นะครับ ก็นะ โครงปืนส่วนล่างนะครับ ดูอีกทีหนึ่งนะครับโครงปืนส่วนล่างก็จะมีไอ้ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับจะมีน็อตยึดอยู่ตัวเดียว นะน็อตยึดอยู่ตัวเดียวแล้วก็ <laughs> ถ้าไม่มีความจำเป็นแล้วก็ไม่อยากแนะนำให้ถอดนะครับนะเพราะว่า ปลายน็อตเนี่ยมันจะเป็น น็อตตัวเมียของเขาเนี่ยมันจะเป็นอิสระกับโครงปืนนะครับไม่ยึดติดกับโครงปืนแล้วมีลักษณะเป็นเดยเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้วยนะเวลา เราหมุนจนสุดนี้แล้วถ้าไม่ตั้งอยู่อย่างนี้นะครับตะแคงหรือหงายอย่างนี้มันก็จะหลุดแล้วมันก็จะเป็นอิสระอยู่ ในโครงปืนนี้นะครับ ก็ถือว่าเวลาประกอบก็ยากเพราะว่า มันโดยน็อตตัวเมียเนี่ยมันจะยื่น ล้ำออกมานะครับแล้วน็อตตัวนี้ เรา มันก็จะเหมือนจะพอดีนะครับขันเข้าไปนี่ก็พอดีเลยนะครับ นะครับแล้วก็ ต่อมานะ โครงไก ตัวไกตัวไกนะเป็นเหล็กหมด นะครับเป็นเหล็กทั้งนั้นเลยนะครับถือว่าเป็นวัสดุที่ทนทานและ นะคือที่ผมพิจารณาก็เพราะว่ามันเป็นเหล็กนี่แหละครับ นะเป็นเหล็กหมดเลยไม่เหล็กดูดติดนะครับเนี่ย แล้วทีนี้เรื่องของ ถ้าหากว่าเทียบกับไซก้าแล้วนะครับดูข้างล่างนะอันนี้เป็น ไอ้ปุ่ม magazine ปลด magazine หรือ ไอ้ซองกระสุนนี้นะครับนะมันจะมีปุ่มค้างลูกเลื่อนนะคือค้างลำเลื่อนนะครับก็คือจะอยู่ตรงนี้ นะตรงใต้นี้พอดีเลยนะครับแต่ว่า ปืนนี้ไม่มีนะครับถ้าเป็น Chiappa Carbine ก็จะมีอยู่ปุ่ม อยู่ที่คันลังลูกเลื่อนนี้นะครับนะแต่ว่า ของเขาไม่มี นะทีนี้ ก็จะหยุดนะโดยการใช้เรื่องของ คันบังคับการยิงเนี่ยนะก็ช่วยนะครับก็ลักษณะคือเลื่อนมาอย่างนี้ นะ แล้วก็ ดึงไป เลื่อนไปให้สุดนะครับ ปีเกลียวลักษณะนี้ นะครับถ้าหากว่าเรา ใช้ซองกระสุนนะครับ ปุ๊บเป็นลักษณะอย่างนี้ซองกระสุนมันจะมีแง่งนิดเดียวเองบางๆนะครับนี่กลัวหักเหลือเกิน นะครับนะตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาใส่ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ งัดนะครับใช้ลักษณะของการงัด นะครับมันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าหากว่าเราจะทนุถนอมหน่อยก็ได้นะครับผมว่านะ ก็คือมันต้องสองมือเนาะ ดันตัวนี้เข้านะก็คืองานตัวนี้คือไปกดตัวนี้ไงครับกดตัวนี้ เห็นนะครับไปกดตัวนี้ ฉะนั้นวิธีการช่วยของมันก็เบาๆก็คือ เอาตัวนี้ให้มันกดลงไปนะครับ นะก็ง้างอย่างนี้ ก็ช่วยกดลงหน่อยหน่อยนะมันจะได้ไม่สัมผัสอะไรมากมาย นะครับแล้วก็ ไอ้ตัวนี้ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนซองกระสุนแล้วเราก็สามารถกดตรงนี้ลงมาเป็นปุ่ม ที่ฝ่ายก็คือป้อนกระสุนเข้ารังเพลิงแล้วก็ยิงได้เลยครับ คือ ถ้าหากว่าบรรจุซองกระสุนที่มีกระสุนแล้วในการเปลี่ยนกระสุนนะครับ อันนี้มันไม่ได้นะครับมันต้องลักษณะนี้ นะสมมุติอันนี้มันเป็นซองกระสุนที่มีกระสุนบรรจุแล้วนะครับเราก็ใส่เข้าไป นะแล้วถ้าหากว่าเรา ดึงคันบังคับการยิงลงมาที่ไฟเนี่ยมันก็จะสามารถป้อนกระสุนเข้ารังเพลิง ทันทีนะครับแล้ว อย่างนี้เลื่อนให้สุดๆแล้วก็ ยิง นะก็ยิงต่อเนื่องได้นะครับ ก็ซองกระสุนนะซองกระสุนนี้จริงๆแล้วถ้าหากว่าเป็น ที่ระบุอยู่ข้างกล่องเขาจะให้มาอยู่2ซองกระสุนนะแต่ทางร้านนี่เขาให้มาแค่ซองกระสุนเดียว แล้วทีนี้ ราคานะครับถ้าหากว่าท่านจะต้องซื้อเพิ่มนะ ในเมืองไทยตัวนี้ขายที่ 3,000 บาท ถามว่าจะไปซื้อที่ไหนนะครับท่านก็ไปซื้อร้านปืนที่ท่านซื้อมานี่แหละ นะครับนะแล้วก็จริงๆแล้วตัวนี้ถ้าหากว่าต่างประเทศเขาจะตกอยู่ ประมาณตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,600 บาท ถ้าราคาใน เมืองไทยนี้ ตีเลยเป็นเงินไทยนะครับ 1,600 บาท แต่ถ้าหากว่าซื้อในเมืองไทยเนี่ยนะ 3,000 บาทก็ ถือว่าได้นะครับนะเพราะว่าราคามันก็ต้องปรับขึ้นไปตามนั้นอยู่แล้ว พูดถึงราคานะครับราคาของปืน นะครับ ราคาของปืน จริงๆแล้วปืนตรงนี้มันมีขายอยู่2ลักษณะคือปืนหน้าร้านกับปืนสวัสดิการข้าราชการนี่นะครับ นะครับผมมีเห็นมีแม้กระทั่งข้าราชการครูก็มีนะครับสวัสดิการครูสวัสดิการกรมการปกครองอะไรอย่างนี้นะครับนะ ราคาก็อยู่ที่ 37,000 ถึง 40,000 บาท นะครับอันนี้เป็นปืนสวัสดิการนะแต่ถ้าหากว่าเป็นปืนหน้าร้านจะราคา 50,000 บาท ถัดมานะครับเนาะยังไม่จบนะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นประกับ ลำกล้องส่วนล่างก็ทำด้วยไม้สวยงามมากนะครับ ก็การเข้าไม้อะไรก็สวยดี นะครับปืนตรงนี้นี่ ก็ นะครับผมเองแกะกล่องมามันก็จะมีรอยข่วนตรงนี้เป็นรอยเล็บแมวนะครับตรงนี้นี่ ผมก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายเนี่ยถ้าหากว่าใครครอบครองปืนดูเรื่องของทะเบียนด้วยนะครับบางทีบางส่วนบางชิ้นส่วนเนี่ยท่านจะต้องแกะดูด้วยนะเพราะบางทีมันสนิมมันก็ขึ้นแล้วบางทีเขาก็ ทำความสะอาดแค่ภายนอกนะครับ ในส่วนบางซอกบางมุมนะอาจจะไม่พิถีพิถันเท่าไหร่ ปกติแล้วปืนหุ่นที่มันเป็น semi-auto เนี่ย กระสุนที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นกระสุนที่เป็นความเร็วสูงสักหน่อยนะคือพูดง่ายๆคือแรงสักหน่อย ถ้าเป็นกระสุนหัวดำเนี่ยมันจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรกระสุนมันแจมนะครับเพราะว่า ไอแรงแก๊สนะมันจะน้อยไปนะครับก็อาจจะผลักลูกเลื่อนเนี่ยไป ไม่สุดนะครับหรือว่าไม่มันจะทำให้การป้อนกระสุนเนี่ยติดขัด กระสุนก็แจมส่วนเรื่องของความแม่นยำนี้อันนี้ไม่ได้หวังผลเรื่องความแม่นยำนะครับจริงๆแล้วศูนย์เนี่ยมันก็ สำหรับผมนี่มันควรจะใช้เรื่องของศูนย์กล้องละ นะครับจากนั้นผมก็ว่าผมจะติดกล้องแต่ว่าก็จะต้องมีปัญหาอยู่ว่าถ้าจะติดก็คงจะติดที่ศูนย์หลัง นะครับเพราะว่ามันไม่รู้จะเจาะ <laughs> จะเจาะแล้วฝังรางพิคาทินี่เหมือนกับไซก้าผมก็เสียดายนะครับนะ เพราะว่ามันต้นฉบับมันมาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็การถอด ทำความสะอาดเราก็ต้องถอดเข้าถอดออกก็คือจะต้องตั้งกล้องใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ ไกนิ่มนะครับเนาะ
ไก่โอเค นี่เข้าไว้
ต่อเนื่อง บน บน
นี่สาม
นี่ก็สองก็ลิตร ไม่พอจะได้เป็น 1 เมตร นี่สองนัด
สองนัด สองนัด
น้องพี่มันชอบ
ลงละ ลงไปกี้บ่ได้ปรับยังไง กะหมอกล้องก็ถอยมาแล้วมันลงไง
เดี๋ยวผมจะทดสอบยิงโดยใช้กระสุนอาร์มสกอร์หัวทองแดงนะครับ ความเร็วสูงนะครับ ดูการคัดปลอกและการป้อนกระสุน
แม็กใหม่ แม็กที่สองเนี่ย กดแม็กที่ทิ้งปุ๊บเนี่ย เวิร์กสเปซเนี่ย เวิร์กสเปซเนี่ยกด เขาเก็บให้มันตก อยู่ท่านี้ อันนี้เก็บแม็กใหม่เขาใส่ แม็กใส่มือเขานำปุ๊บ
คลาสสิกนะ
สไลด์ ยางปืน โหลดแมกกาซีน ของเทียมมาใหม่ใส่ ของเทียมใหม่ใส่แล้วค้างสไลด์
โค้ โค้ โค้
โค้แล้ว ขั้นตอนนี้ก่อน ค้างสไลด์คือกดนี่ค้างไว้